สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมฮะ ในช่วงของ Blues Today เราจะสรุปข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ ดูฟุตบอลสดชื่น ตลอดทั้ง 90 นาทีก็แนะนำสิงห์เลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ขอบคุณ Shrink Magic Sponge ครับ เกมจบคราบหมดด้วย Shrink ครับทำความสะอาดรองเท้าสตั๊ดหรือว่าคราบสกปรกอื่นๆ ก็ใช้ Shrink ขัดได้เลยนะครับ ก็รับรองว่าคราบนี่หลุด ออกแน่นอนนะครับ ก็อยากรู้ว่าฟองน้ำ Shrink แตกต่างจากฟองน้ำอื่นๆยังไงเนี่ย ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ผ่านทาง Shopee นะครับอ่ะไปว่ากันถึง ข่าวหน่อยครับมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ทางฝั่งของเชลซีเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังฝึกซ้อมนะครับ โดยที่ มีผู้เล่น 4 คนที่หายไปนะครับ ก็คือเอ็นคุนคู มาร์กิล อาชิมปง แล้วก็อารอน อัลเซมิโน ซึ่งพวกนี้อยู่ในเกณฑ์ที่บาดเจ็บนะครับ คนอื่นเนี่ยอยู่กันครบนะฮะ ขณะเดียวกันครับ มีรายงานจาก Daily Mail ครับ บอกว่า เคนดี้ ปาเอสเนี่ยต้องการอยู่กับทีมชุดใหญ่ของเชลซีในฤดูกาลหน้า โดยตอนนี้มีสโมสรกำลังพิจารณาทางเลือกที่ดีที่สุดต่อการพัฒนาของเจ้าตัวนะครับ ขณะที่อังเดรซานโตสเนี่ยถูกยกให้เป็นตัวอย่างว่าคือการย้ายไปอยู่กับสตราบูกชั่วคราวเนี่ยสามารถพัฒนาไปได้อย่างมีประโยชน์นะครับ บางทีปาเอสเนี่ยอาจจะต้องทำแบบอังเดรซานโตสนั่นแหละ นอกจากนี้ Daily Mail ก็รายงานว่ามาริสกาเนี่ยพยายามสื่อถึงความสำคัญของทัวร์นาเมนต์นี้กับนักเตะภายในทีมเป็นการส่วนตัว โดยย้ำถึงความตื่นเต้นที่ได้มีส่วนร่วมกับการเป็นผู้ชนะรายการนี้เป็นครั้งแรก และถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ Daily Mail ก็บอกว่าทางแหล่งข่าวของ Daily Mail เนี่ยเปิดเผยว่ากฎของศึกชิงแชมป์สโมสรโลกทำให้เชลซีหาสปอนเซอร์ที่ร่วมงานเฉพาะรายการนี้ได้ยากนะครับ เนื่องจากผู้สนับสนุนต้องเซ็นสัญญายาวไปจนถึงปี 2025 ถึง 2026 นี่คือไม่แปลกใจทำไมถึงเราไม่มีสปอนเซอร์คาดอกนะครับ จริงๆเชลซีเนี่ย กะว่าเอามาคาดอกระยะสั้นใน FIFA Club World Cup แต่ว่ามันทำไม่ได้นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับโรมาโน่รายงานว่าหนึ่งในเป้าหมายของเชลซี อย่างการ์นาโชเนี่ยให้ความสำคัญกับการอยู่ใน Premier League ต่อไปเป็นอันดับแรก ขณะที่เจ้าตัวก็เตรียมอำลาแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แม้ว่าจะได้รับความสนใจจากเลเวอร์คูเซ่นและยังมีความชื่นชมจากเทนฮากแต่ดีลนี้ดูซับซ้อนและ Premier League ยังคงเป็นเป้าหมายหลักของนักเตะ ขณะที่รูดี้กาเลตติครับรายงานบอกว่าโอซิมเฮนเนี่ยให้ความสำคัญกับการได้ลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นเขาถึงปฏิเสธในการไปเล่นในซาอุดิอาระเบียนะครับ ขณะเดียวกัน BBC ครับ รายงานบอกว่าทั้งวินิซิอุสจูเนียร์และก็โรดิโก้ต่างพิสูจน์ตัวเองบนเวทีใหญ่มาแล้วนะครับแต่ไม่มีใครได้รับการคาดหวังสูงเท่าเอสเตวาวิลเลียนในตอนที่ย้ายมาเล่นยุโรปในครั้งแรก มีความรู้สึกว่าในบราซิลเนี่ยเขามีความรู้สึกนะว่าเอสเตวาเนี่ย อาจเป็นอะไรที่พิเศษกว่านั้นครับเขาคือผู้เล่นประเภทที่โผล่มาเพียง1ครั้งต่อทศวรรษ และดูเหมือนว่าจะถูกลิขิตให้ก้าวขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของวงการนะครับ โดยที่เอสเตวาวิลเลียนก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่ามันมีความหมายยิ่งใหญ่สำหรับผมครับมันเหมือนความฝันที่เป็นจริงผมใฝ่ฝันมาโดยตลอดว่าจะได้เล่นในยุโรปเคียงข้างนักเตะที่เก่งที่สุดเล่นในรายการสำคัญอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกและ Premier League มันคือความฝันที่เป็นจริงนะครับมันจะเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับชีวิตผม ผมหวังว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดีครับซึ่งลอนดอนและเล่นให้กับเชลซีมันคงไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว นอกจากนี้ครับก็ มีบทสัมภาษณ์ของเลียมดีแลปนะครับ ก่อนเรียกว่า FIFA Club World Cup จะแข่งขันนะครับดีแลปบอกว่าผมคิดว่าทุกคนเนี่ยสร้างความประทับใจกับผมในการฝึกซ้อมเพราะคุณภาพของทีมเนี่ยมันสูงมากๆ เขาบอกว่าผมรู้ดีว่าการที่ย้ายมาที่นี่เนี่ยผมมาเพื่อ ช่วยยิงประตูครับแล้วก็ช่วยให้ทีมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมคิดว่าสตาฟทุกคนเนี่ยชัดเจนมากกับวิธีการเล่นนะครับดังนั้นเนี่ยผมแค่เรียนรู้และเข้าใจบทบาทที่ทำเพื่อทีม นอกจากนี้ดีแลปก็พูดถึงสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับเขาบอกว่าผมเป็นนักเตะที่มีความดุดันครับผมชอบสู้กับกองหลังผมมีความเร็วครับผมจบสกอร์ได้ดีและหวังว่าผมจะเป็นผู้เล่นที่น่าตื่นเต้นสำหรับคนดูได้ ขณะเดียวกันนะฮะทีโอวอลคอตครับอดีตปีกอาร์เซนอล ออกมา พูดถึงเลียมดีแลปนะครับเขาบอกว่าการที่ดีแลปย้ายไปเชลซีเนี่ยทำให้ผมในฐานะแฟนปืนรู้สึกกังวลนะครับผมรู้ว่าเชลซีกำลังตามหากองหน้าหมายเลข9คนใหม่ แบบเดียวกับดร็อกบามันคือคำสาปเบอร์9นั่นแหละ แต่ดีแลปเนี่ยสามารถทำลายคำสาปนั้นได้ครับเพราะเขาเป็นกองหน้าที่เก่งจริงๆและเขาคือคนต่อไปของทีมชาติอังกฤษต่อจากแฮร์รี่เคนนะครับอันนี้คือในมุมมองของ ทีโอวอลคอตนะครับซึ่งนักเตะอังกฤษส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกับอวยกันเองนะก็ฟังหูไว้หูแล้วกันแต่ทีโอวอลคอตนี่ออกมาให้การเรียกว่าสนับสนุนเลยว่า ดีแลปนี่มาแน่นอนนะครับส่วน เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรยากาศก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับ LAFC นะฮะซึ่ง รอลุ้นนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะเกมของเชลซีซึ่งเดี๋ยวลงสนามคืนนี้นะครับลงสนามคืนนี้แต่ว่าเรื่องของแถลงข่าวเนี่ย คงไม่ทันนะครับเพราะแถลงข่าวเนี่ยมันจะประมาณ 6:30 นบ้านเราเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถอ่านแถลงข่าวก่อนเกมได้ใน Facebook Fanpage แล้วกันนะติดตามได้ทางแฟนเพจของปาล์ม3บาท5บาทนะไม่งั้นผมจะลงข่าวช้าเกินไปหน่อยเพราะฉะนั้นติดตามแถลงข่าวในเพจแล้วกันที่เหลือเนี่ยข่าวก็แทบจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้เป็นเกม matchday นะครับก็เดี๋ยวรอดูฮะว่าเชลซีจะจัด11ตัวจริงใครลงเล่นกันบ้างส่วนตลาดซื้อขายนักเตะข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมเช็คให้นะฮะ ก็มีรายงานจาก ESPN ครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะหันความสนใจไปที่การเซ็นสัญญากับองตวนเซเมนโยหรือเอเบริชีเอเซ่หากแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ในการคว้าไบรอันเอบิวโมไปร่วมทีมนะครับ ส่วนนิโก้วิลเลียมครับมีอัปเดตนิดนึงครับมีรายงานว่านิโก้วิลเลียมเนี่ยยินดีที่จะลดเงินเดือนหรือว่าค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยเพื่อที่จะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอันนี้ก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับลามินยาเมานะอันนี้ผมเคยบอกในไลฟ์ไปแล้วว่าถ้าจะย้ายเนี่ยเขาย้ายไปบาร์ซ่าแน่นะครับที่เหลือเนี่ยก็มีมาก้าจากสเปนครับรายงานว่าเรอัลมาดริดเนี่ยยังคงไล่ล่านักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาในฤดูกาลหน้า โดยตอนนี้เล็งไปที่อิบราฮิมาโคนาเต้ของลิเวอร์พูลครับเพราะว่าโคนาเต้จะหมดสัญญาในปี 2026 นะครับ ที่เหลือเนี่ยนะฮะก็ ข่าวเรื่องฮูโกเอกิเตเก้หน่อย แต่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะตอนนี้เขาบอกมีแมนยูเป็นทีมเดียวเลยครับที่เจรจากับแฟรงก์เฟิร์ตเกี่ยวกับเอกิเตเก้ นะฮะก็คือตอนนี้ทางมาคัสโครเช่นะครับซึ่งเป็น Sporting Director ของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย ก็เขาเป็นเพื่อนกับคริสโตเฟอร์วีเวลนะครับของแมนยูเพราะฉะนั้นเอกิเตเก้เนี่ยมีโอกาสนะฮะที่จะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ก็มีโอกาสสูงนะเพราะดูแล้วเชลซีไม่น่าจะเอาเอกิเตเก้และค่าตัว85ล้านปอนด์นะฮะโคตรมหาแพงนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานว่าปอโต้ครับ นะฮะให้ความสำคัญในการคว้าตัวไทเดอร์ลิปบริงของเซาท์แฮมป์ตันนะครับโดยที่ค่าตัวเนี่ยมากกว่า25ล้านยูโร ส่วนเมื่อวานเนี่ยไม่รู้ว่ามีใคร ได้ชมบ้างนะฮะสำหรับทาง FIFA Club World Cup นะครับโอ้โหเมื่อวานนี้บาเยิร์นเนี่ย นะฮะยิงออกแลนด์ซิตี้ 10-0 ครับไส้แตกเลยครับโหดมากนะเดี๋ยวลุ้นกันต่อฮะสำหรับเชลซีในค่ำคืนวันนี้นะครับเวลา 2:00 นนะครับเชลซีเนี่ยจะเจอกับ LAFC นะฮะส่วนใครยังไม่ได้ชมคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ก็สามารถติดตามได้ผมลงไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฝากรับชมด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ